สวัสดีค่ะ วันนี้น้องม.1 จะมาบอก 5 วิธี รับลมหนาวไม่ให้ป่วยกันค่ะ
1. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบต่างๆ ของร่างกาย ทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ที่สำคัญสามารถลดความเครียดได้ด้วยนะคะ
2. สวมเสื้อผ้าหนาๆและมิดชิด การสวมเสื้อผ้าหนาๆเป็นการป้องกันการสูญเสียความร้อนของร่างกาย เมื่อร่างกายของเรามีอุณหภูมิที่เหมาะสม ร่างกายก็จะแข็งแรงไงคะ ที่สำคัญควรซักให้สะอาด ตากให้แห้งก่อนนำมาใช้ และคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยนะคะ
3. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นเฉพาะธาตุเหล็ก เพราะธาตุเหล็กช่วยป้องกันโรคหวัดค่ะ
ข้อ 4 การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอ จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เมื่อภูมิคุ้มกันแข็งแรง เราจะสู้อากาศหนาวได้ดี แต่อย่าเอาแต่นอนจนลืมทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ
5. บำรุงผิวให้ชุ่มชื่น แน่นอนค่ะ เมื่อลมหนาวผ่านมา ผิวเราก็จะแห้งเสียและดูไม่กระจ่างใส ดังนั้นการใช้ครีมบำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิวของเรา จะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่น และที่สำคัญใบหน้าสาวๆ อย่างพวกเราต้องสวยใสไว้อย่างเสมอนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย